สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาถ่าย วิวทิวทัศน์รอบที่ทำงานให้ดูอีกครั้งนะคะ แต่ตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ อีกสะพานหนึ่ง ก็จะมองเห็นตึกที่ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ทิวทัศน์รอบแม่น้ำ ตรงเข้าไปข้างหน้านี้ก็คือจะไปที่ปากน้ำยาร่า แล้วก็จะมองเห็นเรือเห็นไหม เรือโดยสาร ที่จะมา จากฝั่งวิลเลียมส์ทาวน์นะคะ นี้จะเป็นด้านที่จะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ก็เรือลำเดิมลอดใต้สะพานมา เห็นไหมคะ ตรงหน้านี้จะมีตึกสามตึกเห็นตึกเล็กๆอยู่ข้างหลังสูงๆนะไหมคะที่มีสีเหลืองแถบแดง อยู่หลังตึกคราวคาสิโน หรือหลังตึกรูปมงกุฎ ตัวนี้จะเป็นตึกยูเรกาที่สูงที่สุดในเมลเบิร์นนะคะ แต่ว่าในอีกอนาคตก็ไม่เกิน ห้า ปีก็จะไม่ใช่ตึกนี้แล้วค่ะ จะเป็นอีกตึกหนึ่ง ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ ถ่ายให้ดูตอนนี้ก็คงจะมองไม่เห็นเพราะว่าตึกมันซับซ้อนกันมาก เป็นตึกบางตึกนะคะ ดูดูให้ดูให้ดูอันนี้ให้ดูอันนี้ มาละมาละ พวกเนี้ย เห็นไหมคะกางเกงตูดขาดก็มาด้วยอ่ะ เขาฉลองคริสต์มาสกัน เมานะคะ ให้ดูรอบๆค่ะ รอบๆเรียบแม่น้ำ แถบนี้มีการพัฒนามาประมาณ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสองนะคะ แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อย ก็ยังมีคาราคาซังอยู่บางอย่างเหมือนกัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายหลายๆอย่างนะคะ มีข้อแม้เยอะค่ะ ถ้าเงินไม่ถึงจริงก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ ที่จะทำธุรกิจ แถบริมแม่น้ำ ตรงเนี้ยเหมือนเนี่ย เนี่ยตรงอาคารเนี่ย เขาจะขายเป็น boat builder yard ก็เป็นที่ อู่จอดเรือเก่านั่นแหละ เขาก็ทำเป็นร้านอาหาร เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปเที่ยวในเมืองอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ